สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดสดเทศบาลตำบลบุณฑริกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นตลาดที่ น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมตลาดสดของอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ตลาดสดอำเภอบุณฑริกนะครับโอ้น่าสนใจแท้ๆเลย ป๊าดที่โต เห็ดคือหลายแท้ครับ โอ้ยมาแต่ทั้งไหนครับเห็ดนี่คือหลายแท้ บ่ โอ้ยอลังการครับพี่น้องครับอืม ป๊าดเห็ด คือคักคือแน่แท้ครับพี่น้องครับโอ้โหเห็ด ป๊าดหลายครับพี่น้องครับ โอ้โหมันอลังการมากๆครับพี่น้องครับเห็ด อือหือบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้จักเทื่อ ป๊าดเห็ดมาจากทางไหนครับเนี่ย มาจากไสก็ บ่เป็นของในไทยหรือของฝั่งลาวครับเนี่ย บ่โอ้คือหลายคักแน่แท้เห็ดโอ้ยแม่ค้าเพิ่นว่าเห็ดฝั่งไทยเฮานี่ล่ะเอาย่างชมบรรยากาศกันก่อนครับพี่น้องครับ โอ้อืมครับ โอ้ คือคักคือแน่แท้เห็ดปวกก็หลายครับ อืมเห็ดอลังการงานสร้างครับพี่น้องครับ อือหือเห็ด ครับเดี๋ยวยังชมบรรยากาศก่อนนะครับเด้อโอ้ยเห็ดคักหลายคักหลายแน่ครับพี่น้องครับ ผมบ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้จักเทื่อพี่น้องตื่นเต้นเลยครับพี่น้องครับ เออป๊าด อือหือบ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้จักเทื่อครับพี่น้องครับเบิ่งครับโอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเห็ดครับหลายครับ ป๊าดเห็ด โอ้คือคักคืออลังการแท้ครับเห็ดแหม ปกตินี่เห็ดหลายจังซี่บ่ครับคันฤดูเห็ดเนี่ย หลายแบบนี้เลยบ่ทุกปีเลยบ่โอ้บ่เคยมาจักเทื่อ บ่โอ้ยพี่น้องครับเห็ดอือหือ อลังการงานสร้างเลยครับพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับเห็ดเยอะมากๆครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นขายเห็ดหลายๆเนี่ยเด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดสด อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเบิ่งพ่อค้าแม่ขายเพิ่น นั่งขายเห็ดกันนะครับพี่น้องครับโอ้คักอีหลีครับพี่น้องครับ อือหือ โอ้นี่เห็ดเห็ดโทษด้วยครับเห็ดปวงนี่จักบาทครับเนี่ย กองละสองร้อยบ่ครับเนี่ย อือหือต้นต้นนี้เห็ดนี่หยังก็เขาเอิ้นนี่ ละโงกนี่ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดสิบบาท
โอ้ตัวดำๆนี่นี่เห็ดหยังเนี่ย
ร้อยเดียวจากคุณตั้นค่ะคุณตั้น
ฮะ
คุณอีตั้นค่ะ
เห็ดอีตันบ่โอ้ซื้อคือแปลกแท้ เห็ดอีตันวะติโอ้ซื้อคือฝรั่งเนาะซื้อเห็ดเนาะ อื้อหืออลังการแห้งครับพี่น้องครับสุดยอดครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ